ก็นามครับสะดุดจากสถิติไร้พ่ายโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
เกมนี้ต้องบอกว่า
โอ้โห นี่คือบุรีรัมย์ที่เรารู้จัก
<laughs> โอ้
leg แรกไม่รู้เป็นยังไงแต่ leg สองอยู่ดีเขาก็มา
โอ้โหเกมนี้
เออแล้วสามหนึ่งสกอร์ชนะตรงนี้ก็บอกเลยวันนี้เนี่ยผม
และผม
ถูกใจชาวสวน
<laughs>
เราจับมือกันมากด้วยกัน
เออ โอ้
โอ้วันนี้นี่เป็นประสบการณ์ที่เบคอนไทม์จะต้องนำกลับไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นและบุรีรัมย์ครับ
ย
จาก leg แรกครับที่ขึ้นขึ้นลงลงวันนี้ได้ชัยชนะที่สำคัญมากๆ
โอ้โห แล้วคือ แน่นอนแหละเกมนี้ พยายามที่จะดึงที่สุดแล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าคือคือเบคเนี่ยทำ map ได้ยากกว่าอยู่แล้วนะครับ ต้อง fight กันหน้าตรงนะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยพอโดนสามทางก่อนแน่นอนว่าถ้าเล่นรอเล่นในบ้านเนี่ยยังไงก็ยาก พยายามที่จะดันขึ้นหน้าและหาจังหวะ fight หลายครั้งแล้ว แต่บุรีรัมย์เองก็มองว่าคือตัวเองเนี่ย scaling late game ไม่ได้เสียเปรียบด้วย ยังไงก็พอเล่นได้ครับ poke ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆเองเนี่ยยังไงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมาย โอ้โห แล้วนั่นแหละครับ
นั่นแหละครับ ทำให้
อดทนรอเรียกว่าอดทนจนได้ดี
และ อ่าเขาถามว่านิวบุรีรัมย์ไหมนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความมั่นใจและใจเย็น
ใช่
นะฮะจนถึงในจุดที่เห็นแล้วว่าเอ้ยเราเคยทำเขาได้นะครับเราต้องไม่พลาดแบบเขาเออแล้วก็ค่อยๆเล่นจนจนความอดทนมันหมดไปแล้วก็เขาโผล่หน้าหรือว่าโผล่ตำแหน่งที่แบบคว้าได้และเอาจบเลยอ่ะเอออืมเอาแล้ว
อืม เอาละครับแต้มสำคัญของบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ครับผมใช่ครับ
สำหรับแต้มนี้
วันนี้เขามา
เอาละครับเราก็หยุดสถิติชนะรวดเจ็ดแมตช์ติดของเบคอนไทม์เอาไว้ได้นะครับ
ถูกต้องครับสร้างบาดแผลทีมแรกครับอ่าเป็นทีมแรกให้กับเบคอนไทม์
ถือกับ โอ้ยาดม และแน่นอนว่า
นี่คือ เอ็ม วี พี โอ้โหจุดจุดตัด
โอ้โห ครับผม
สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ damage เขา
สี่สิบแปด เกือบครึ่งเกมนี้บุรีรัมย์ครับเอาจนได้ครับเกมนี้
เอาแล้ว
จากที่เกมแรกเนี่ยเป็นเขาอดทนจนได้ดี
ครับ อืม
ลาดก๊อตได้ก๊อตชนะได้เกมนี้เบคบอกว่าอยากพยายามอดทนจนได้ดีบ้างแต่ว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะไปหน่อยแล้วก็ด้วย
อา ครับผมแบบ อือฮึ
comp ด้วยผมว่าพอมันเป็นลักษณะเนี้ยกลายเป็นเฮเลนเป็นฟลอเรนติโนที่เจอหยานเจอชาร์ลอตคือ late game แน่นอนถ้าดวลกันแบบซึ่งซึ่งหน้าสำหรับผมนะถ้าดวลกับชาร์ลอตอะฟลอเรนติโนก็ยังชนะอยู่แต่ว่าถ้าดวลกับหยานเนี่ยอยู่ที่จังหวะใครละอยู่ที่จังหวะใครประมาณนึงละแต่ว่าด้วยความที่ภาพรวมของ comp ฝั่งเบคอนไทม์มันต้องแบบ ไปกันทั้งกลุ่มอ่ะไปกันเป็นแก๊งอ่ะไปเลนไหนก็ต้องไปเลนนั้นแบบแทบจะทั้งหมดเลยกับการถ้าหันไปมองตัวของฝั่งของบุรีรัมย์เองมีทั้งตัวโป๊กตัวที่พร้อมจะทำ map แยกดันที่มันแบบถ้าเขาได้เปรียบแบบดันสูงๆได้เนี่ยคือเขาคุม map ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าด้วยเบคพยายามจะหาจุดและอย่างที่เห็นเลยคือเอาความต่อเนื่อง
อืม
พลังฮิวไม่กลับเว้ยคิมคิมก็เดินแทะเอาโดนไม่เป็นไรกลับมาเอาฮิวไปต่ออยู่แบบพักใหญ่เกือบจะทำคือมันมาจนถึงหน้าบ้านแล้วถ้าจำกันได้คือมันมีช็อตที่แบบอัดช็อตที่ได้อาคาเป้มาแล้วไหลมาถึงหน้าบ้านแล้วเกือบจะกลับมาได้แล้วแต่ว่ามันยังแบบ
เออ อืม อาๆอืม อา มันมีจังหวะที่แบบเข้าเกินตัวไปหน่อย และกลับไม่ค่อยดีของมากกี้
อืม ใช่
อา มันก็เลยโดนคว้ามา แล้วก็ทำให้ทุกอย่างแบบยังไม่ได้เข้าทางของเบคอนไทม์นัก
อืมคือมันมันเลยเวลาของตัวเองไปด้วยในการเล่นแล้วก็มันเขาเรียกไงเขาเก่งในแบบเฉพาะด้านมากๆแต่ว่าในแขนงอื่นอ่ะมันค่อนข้างที่จะอ่อนแอกว่าฝั่งบุรีรัมย์พอสมควรเลยคืออย่างที่บอกว่าถ้าเป็น
อืมใช่
teamfight ตรงๆหน้าตรงๆเลยนะผมว่าเบคน่ากลัวแน่ๆสำหรับแล้วแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นทำ
อืม
map จังหวะดักนู่นนี่นั่นเปิด map เนี่ยยังไงบุรีรัมย์ดูดีกว่านะครับแล้วก็คือรูปเกมมันเป็นของบุรีรัมย์ก่อนด้วยมันเลยยิ่งชูจุดเด่นตรงนั้นง่ายด้วยนะครับเกมนี้
ครับ นั่นแหละ อา แล้วก็อย่างหนึ่งก็นะ กราบขอโทษพี่ลิกกี้ด้วยนะครับ ที่พอเห็นหน้าเอลสุปุ๊บแบบกลิ่นเกมห้ามาอื้อฮือ
โอ้โห คุณ แรงเร็วเกินอ่ะโอ้โห
เออ มัน โอ้โฮ มันแบบ มัน
อ๋อวันนี้สถิติไม่ดี
ไม่สิ มันไม่ค่อยดิ
ช่วงนี้สถิติไม่ค่อยดี
ช่วงนี้มันมาแบบ เอลสุไม่ค่อยชนะจริง
ช่วงนี้แบบจะไปแทวทางแบบสจวตเฟนิกอะไรนั้นมากกว่า
ๆเออประมาณนั้นครับ เพราะเอลสุมันยิงไม่ตาย
เออ
เกมนี้ก็ยิง เอาจริงอะ ไม่ ไม่ตายนะ
ใช่แต่ก็
เออ แต่กดดันน่ะ
ใช่มันก็คือการยิงให้กดดันนั่นแหละนะครับมันก็เป็นลักษณะนั้นเลยสำหรับตัวของลิกกี้นะครับแล้วก็แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ลิกกี้เองก็ทำได้ดีในช่วงหลังคือจังหวะซ้อนหลังพวกลิตเติ้ลบอย
อะฮะ
อ่าให้แบบเอ้ยล้ำมาเลย
อื้อฮือ
ลิกกี้บอกเอ้ยหมดมือแล้วใช่ไหมผมโผล่ไปยิงผมโผล่ไปยิงผมโผล่ไปยิงแล้ววันนี้ผมบอกเลยนะผมทายขวาซ้ายขวา
ครับ เออ เออ
อ่า
ผ ผมนี่มาแบบเกมศูนย์ด้วย
โอ้
เออขวา
ย
ซ้ายขวาเหมือนกัน
เออแต่ว่าเป็นซ้ายขวาซ้าย
ซ้าย โอ้โฮ แบบ
โอ้โห
หาหมออะโดนสับขาแหลกอะ
ครับผม โดนสับแหลกเลยแล้วตารางแน่นอนครับมีการเปลี่ยนแปลงสักเล็กน้อยครับบุรีรัมย์ดีดเด้งเลยขึ้นมาจากสามคะแนนเป็นสี่คะแนนตรงนี้
ครับ
พร้อมกับ จี ดี บวกสองส่วนเบคอนไทม์เองแน่นอนยังอยู่ที่หัวตารางเหมือนเดิมที่เจ็ดคะแนนแต่ว่าเป็น lose ครั้งแรกของพวกเขานะครับแล้วก็ถ้าว่ากันตามตรงเจ็ดคะแนนก็ยังไม่ได้การันตีเข้าเพลย์ออฟนะครับก็ถ้าว่ายังต้องหาคะแนนเพื่อที่จะการันตีเข้าเพลย์ออฟต่อไปสำหรับเบคอนไทม์ครับ
อืม ใช่ครับ อะ ก็ดูกันไปครับ ไม่มีทีมไร้พ่ายแล้วนะในตารางคะแนนนะครับมีแต่ทีมที่แพ้น้อยสุดและทีมที่เรียกว่าชนะนะครับ
ใช่
เริ่มกลับมาไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ครับ อ่า เป็นไฮดรานะฮะ อ่า รวมไปถึงตัวของฝั่ง เอ่อ พี เอส จี
อืม
นะครับ ที่ชนะมาในวันนี้ โอ้โห ทำให้ ตารางในช่วงครึ่งหลัง ก็บอกเลยว่าน่าจะลุ้นจนถึงวันสุดท้าย
ครับผม
เหมือนซีซั่นที่แล้ว
ซีซั่นก่อนๆเออ
ซีซั่นก่อนๆ คือตอนแรกเราก็มีแบบจะมีแบบโอ้โหนอนมาเลย
เออ
เออ จบเลกแรกมา อุ๊ย น่าจะเป็นทีมนี้แหละ แต่หลังๆไว้วางใจไม่ได้
อา ใช่
นะต้องมานับเงื่อนไขนู่นนี่นั่น โอ้โห โดยเฉพาะสองสัปดาห์สุดท้าย
ถูกต้อง
ทีมงานทำกันหัวแตก
ใช่ โอ้โห เอาเลยครับแต่ส่วนพรุ่งนี้นะครับนะ
Tomorrow
แมตช์การแข่งขันพรุ่งนี้ครับสามคู่เช่นเคยครับ
โอ้โห
เริ่มเวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปครับ เปิดสนามวันพรุ่งนี้ด้วยไฮดราปะทะกับ พี เอส จี Sport นะครับ ก็เรียกว่าวันนี้ พี เอส จี ได้แต้มมาด้วยนะ ส่วนไฮดราเพิ่งได้แต้มมาเมื่อวันศุกร์นะครับ ฟูเซนครับในคู่ที่สองจะเจอกับบุรีรัมย์
ครับ เออ
อ่าไม่รู้ว่าจะเป็นการล้างแค้นหรือย้ำแค้นเพราะครึ่งแรกฟูเซนชนะมาด้วย ส่วนคู่ที่สามเนี่ยทารอนจะเจอกับเบคอนไทม์ครับ
อ่า ซึ่งเบคอนไทม์เพิ่งแพ้ในวันนี้
อืม
อ่า และทารอนเนี่ยต้องดูว่าจะย้ำครับ เอ่อ ความเรียกว่าไม่ค่อยมั่นใจของเบคอนไทม์ที่เกิดในวันนี้หรือเปล่า
ครับผม
อ่า และน่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่าง อ่า สำหรับในการแข่งขันของเบคอนไทม์วันนี้ของทารอน ก็แอบดูได้เปรียบนะ
ใช่
อ่าถ้าเกิดว่าเล่นในวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า ก็ดูว่าคู่สุดท้ายส่งท้ายวิคห้า
อา
จะเป็นอย่างไรนะครับผม เพราะว่าด้านขวา พี เอส จี บุรีรัมย์ก็ชนะมา ส่วนไฮดรานะก็เพิ่งชนะมาเหมือนกัน
ถูกต้อง
อืม มีแค่นะครับตัวของเบคอนไทม์กับตัวฝั่งของฟูเซน
นี่แหละ อา
อ่า ที่แพ้ไป
ถูกต้องนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องมารอลุ้นด้วยกันสำหรับใครแฟนๆทีมไหนก็ตามนะครับนะให้กำลังใจกันไปในส่วนของทีมที่ตัวเองเชียร์นะครับแล้วก็มาสนุกไปด้วยกันสำหรับใน อาร์ พี แอล ซีซั่น